ประมวลคำศัพท์นะครับ เอ่อหนึ่งโอตาคุ หมายถึงผู้ที่คลั่งไคล้ในเรื่องการ์ตูนอนิเมะหรือเกม อย่างมากจนขั้นหมกมุ่น จะได้ทั้งหญิงและชาย แต่เวลาพูดคำคำนี้มักหมายถึงชายมากกว่านะฮะ ส่วนคำที่สองนะครับ สาววาย ผู้หญิงที่ชื่นชอบการจินตภาพความสัมพันธ์ระหว่างชายหนุ่มในเชิงชู้สาวมากกว่า มาจากคำว่ายาโอย โดจินชิ หรือโดจิน หนังสือทำมือที่หยิบยกตัวละครหรือการ์ตูนที่ตนชื่นชอบมาเขียนใหม่ตามจินตนาการของตัวเอง ฟิกเกอร์ โมเดลจำลองแบบคาแรคเตอร์การ์ตูนจากไอการ์ตูนและอนิเมะต่างๆ ห้า เมดคาเฟ่ หมายถึงร้านอาหารหรือร้านเค้กที่มีสาวเสิร์ฟแต่งชุดเมดคอยบริการลูกค้า พลังอันศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงการจินตนาการความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงและผู้ชายในเชิงชู้สาว เจ็ด พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงสัดส่วนความกว้างของผิวเนื้อที่โผล่พ้นชายกระโปรงออกมาจนถึงขอบถุงเท้าหรือถึงน่อง ข้อที่แปด ข้อสุดท้าย คอสเพลย์ หมายถึงการแต่งกายเลียนแบบตัวละครจากในเกมหรือการ์ตูน โดยอาจมีการแสดงท่าทางบุคลิกตามตัวละครนั้นด้วย
愛のような暴力と冷めずんだ目の毎日に君はいつしかそう。